สวัสดีค่ะทุกคนกุ๊กไก่เองกลับมาอีกแล้วนะคะ กับการเล่าเรื่องเมาส์มอยฝอยซีรีส์แล้วก็นิยาย ดาราจักรรักลำนำใจค่ะ ถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ สามารถย้อนกลับไปดูใน playlist ได้นะคะ เพราะว่ากุ๊กไก่เนี่ยได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้ออกมาค่อนข้างเยอะเลย ก็จะเป็นการวิเคราะห์บ้าง หรือว่าเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ไปอ่านเจอจากนิยายที่ไปดำน้ำมานะคะ แล้วก็เอามาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ นิยายแปลไทยตอนนี้ยังไม่มีนะคะ คนที่ได้รับลิขสิทธิ์มาก็คือสำนักพิมพ์แจ่มใส เขาบอกว่ามีทั้งหมด 7 เล่มแล้วก็จะออกวางขายที่ปลายปีนี้ค่ะ แต่ไม่รู้นะว่าจะขายทีเดียว 7 เล่มหรือเปล่า ส่วนซีรีส์เนี่ยนะก็มีทั้งหมด 56 ตอนสำหรับคลิปนี้ค่ะ จะมาเล่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับบ้านสกุลปันที่ตอนนี้เนี่ยนะ เหลือทายาทก็คือปันเสี่ยวโหหนุ่มน้อยจิตใจดีน่ารัก คือสกุลปันเนี่ยนะพูดง่ายๆว่าคล้ายสกุลโฮของพระเอกก็คือเหลือทายาทคนเดียวพอกัน คือบ้านนี้เนี่ยนะเดิมเนี่ยมีลูกมีหลานแต่ละรุ่นเนี่ยก็เป็นคนเก่งแล้วก็กล้าหาญมากในสงครามตอนที่ก่อตั้งราชวงศ์ของฮ่องเต้เหวินเนี่ยนะ สกุลปันเนี่ยรุ่นลูกคือรุ่นพ่อของปันเสี่ยวโหเนี่ยคือตายหมด เหลือรุ่นหลานอยู่ 5 คน ซึ่งจริงๆทุกคนเนี่ยเป็นคนเก่งแล้วก็กล้าหาญนะ แต่ว่าในเวลาแค่ไม่กี่ปีเนี่ย 4 คนคือตายไปหมดเลย เหลือแค่ปันเสี่ยวโหคนเดียว แล้ว 4 คนที่ตายไปเนี่ยนะ คือตายด้วยสาเหตุแตกต่างกันไป พูดง่ายๆว่าความซวยความโชคร้ายต่างๆที่ครอบครัวอื่นเขาไม่ค่อยพบเจอสกุลปันนี่กวาดมาครบแล้ว แล้วก็คือตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเหลือแค่ท่านปู่ที่บาดเจ็บจากสงครามนะ ไม่ค่อยแข็งแรง แล้วก็ปันเสี่ยวโหคนเดียวที่รอดมาได้ ดังนั้นทายาทคนสุดท้ายก็เลยถูกดูแลแบบประคบประหงมมากๆ ชนิดที่ว่าก่อน 10 ขวบเนี่ยนะ ไม่เคยออกจากบ้านเลย คือปันเสี่ยวโหเนี่ยอายุเท่ากับเส้ากง แต่ประมาณว่ายังหลงทางในเมืองหลวงอยู่เลยอะเพราะว่าเพิ่งจะเคยออกมาไง ทีนี้เนี่ยนะ ในนิยายเนี่ยเขาได้ปรับนิดนึง เพราะว่าปันเสี่ยวโหเนี่ยหลงรักยางยาง แต่ว่าหลงรักตอนหลัง แต่ว่าในซีรีส์เนี่ยนะทำให้เห็นตั้งแต่ในงานพิธีเลี้ยงบวงสรวง แล้วก็ตกหลุมรักตั้งแต่ตอนนั้น เราจะเห็นได้ว่าจากซีรีส์ตอนล่าสุดที่เพิ่งจะฉายไป ปันเสี่ยวโหเนี่ยมาที่บ้านของสกุลเฉิงบ่อยๆ ด้วยความที่อ้างว่ามาหาเส้ากง แต่จริงๆแล้วนะ คือเอานู่นเอานี่เอาของมาฝากยางยางเสมอ ซึ่งยางยางตอนแรกเนี่ยก็ไม่รู้ แต่ว่าผ่านไปไม่เท่าไหร่ก็รู้นะว่าปันเสี่ยวโหเนี่ยชอบตัวเอง แล้วก็เคยเล่าให้ฟังแล้วว่ากว่า2คนนี้จะลงเอยกันได้เนี่ยมีอุปสรรคมากมายนานับประการ นู่นกว่าจะได้แบบแต่งงานกันรอจนถึงแบบตอนที่นางเอกกับพระเอกแยกกันไปแล้ว5ปีนู่นเนี่ยทุกคน จริงๆแล้วว่าสกุลปันกับสกุลฮัวเนี่ยนั้นน่าสงสารใกล้เคียงกันเลย แต่ว่าดูสิเห็นไหมพระเอกเนี่ยได้รับการดูแลแล้วก็เมตตาจากทางฮ่องเต้ แต่ว่าสกุลปันเนี่ยนะไม่ได้รับขนาดนั้นอ่ะอันนี้มันก็มีจุดที่แตกต่างกันก็คือพวกผู้หญิงของบ้านสกุลปันนี่ก็ยังอยู่นะ แต่ว่าตัวละครนี้นะทุกคนเป็นคนที่อ่อนโยนจิตใจดีแล้วก็น่ารักเหมาะสมกับยังยางแบบว่า มีนิสัยคล้ายๆกันเลยอะแล้วเนี่ยค่ะก็เป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆของสกุลปันนะที่อยากจะมาแชร์ว่าทำไมเขาถึงเหลือแค่ปันเสี่ยวโหเป็นทายาทเพียงคนเดียวและก็สาเหตุที่ว่าทำไมทั้งครอบครัวเนี่ยประคบประงมแล้วก็ตัวปันเสี่ยวโหเองเนี่ยนะเขาน่ารักอยู่นะทุกคน ไว้เดี๋ยวถ้ามีเรื่องราวใหม่ๆอื่นๆนะคะหรือว่าใครอยากรู้ตรงไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้นะคะกุ๊กไก่จะมาเล่าให้ฟังค่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ